เกินคาดตอนแรกไม่คิดว่าหนังมันจะดีขนาดนี้แอคชั่นมันสุดยอดเลยครับ
ดูหนังซอมบี้มาเป็นร้อยเรื่องนะพูดจริงๆว่าชอบเรื่องนี้ที่สุดเป็นหนังซอมบี้ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหนังญี่ปุ่น
เรื่องนี้ตอบโจทย์ครับมันสนุกจริงๆฮะ
พาเครียดได้หลายฉากแล้วก็ลุ้นได้หลายฉากมากเลยครับ
เขาทำเนียนมากเนียนจนเราแบบหัวใจเต้นตลอดเวลา
สู้หนังฮอลลีวูดได้สบายเลยครับเชื่อผม
รับรองว่าเรื่องนี้นะฮะมันสะใจเลือดสาดนะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ฉากสมองกระจุยเนี่ยว่าสุดยอดจริงๆแต่ว่าสนุกมากๆแล้วเขาเก็บรายละเอียดทุกอย่าง
แทบจะไม่ได้หายใจเลยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากมีอะไรลุ้นตลอด
เกร็งไปหมดแล้วเนี่ยนั่งดูจนแบบตั้งแต่ต้นเลยจนถึงวินาทีสุดท้าย
เป็นหนังที่สนุกมากนะคะอยากให้แบบว่าคนมาดูกันเยอะๆนะคะรับรองว่ามาดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
รู้สึกว่าออกมาเหมือนแบบเราเหนื่อยแบบเราตื่นเต้นจนแบบอะดรีนาลีนมันพุ่งออกมาจากวิ่งสักประมาณ10 รอบ
คือ2 ชั่วโมงอะดรีนาลีนพุ่งพล่านแล้วก็ร้องเตี้ยหนักมากจริงๆครับ
คุณจะได้เห็นการพัฒนาของ character ตัวเอกครับจากคนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นฮีโร่
I am a Hero 絶叫のゾキュンパニック、一人では危険です。